กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีระหว่างเบียร์ เดอะวอยซ์ หรือเบียร์ภัสรนันท์กับฝนมาริสากลิ่นพงษาแม่ค้าออนไลน์คนดัง หลังจากที่เบียร์ เดอะวอยซ์ ได้นำคลิปที่ฝนมาริสาเคยพูดถึงตัวเองมา react ใหม่ โดยมีเนื้อหาว่าเป็นคนไม่สวยถึงต้องตื่นมาอาบน้ำแต่งตัว อิจฉาคนที่ตื่นมาแล้วสวยเลย ก็ทำบุญด้วยอะไร นอกจากมีบุญแล้วก็ต้องมีจิตใจที่สูงส่งด้วย ไม่ใช่จะ fierce ตลอดเวลา ส่วนตัวไม่กล้าคอมเมนต์ เพราะเขาตอบกลับแรงมาก กลัวกระทบจิตใจ เมื่อก่อนเคยชอบตอนที่เขาประกวด The Voice แต่หลังจากเป็นข่าวล่าสุดทำให้ความคิดเปลี่ยนไป ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ที่ทำให้เขาเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ จะ fierce ก็ fierce ให้ถูกที่ ไม่รู้ว่าคอนเทนต์ที่ทำออกมาตั้งใจจะให้กระทบใครหรือเปล่า แต่การบูลลี่หน้าตาอันนี้ไม่สมควรอย่างยิ่ง ถ้าจะบอกว่าทำคลิปขำๆ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าขำจริงหรือตั้งใจจะกระทบใคร ตนเองคือคนหนึ่งที่เคยโดนบูลลี่เรื่องหน้าตา เราก็รู้สึกแย่ คนเรามีความสวยในแบบของตัวเอง รถถั่วไม่ต้องมาลงนะ อันนี้เป็นการพูดเล่นขำๆเหมือนกัน จากนั้นเบียร์ เดอะวอยซ์ ก็นำคลิปดังกล่าวมา react พร้อมพูดว่า น่าเห็นใจพี่เขาเหมือนกันเนาะ ขนตาปลอม ก็ใส่ คอนแทคเลนส์ก็ใส่ จมูกก็ทำ คิ้วก็เขียน ไฟก็เปิด เขายังคิดว่าเขาไม่สวยอีกเหรอคะ ใครกันที่ทำให้พี่เขาต้องรู้สึกแย่ขนาดนี้ จริงๆคุณพี่ในคลิปเขาก็สวยในแบบของเขาอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าพี่เขาพูดถึงใคร แต่คนดีๆแบบเราเห็นแล้วก็อดเห็นใจพี่เขาไม่ได้ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่เขาเยอะๆนะคะ อยากบอกว่าคุณพี่เขาสวยแล้วนะคะ หรือถ้าอยากสวยกว่านี้ แบบตื่นมาแล้วสวยเลยก็มาปรึกษาได้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ต่อมามีคนเห็นฝนมาริสาได้พิมพ์โต้ตอบกับเพื่อนและชาวเน็ต และมีการแซะเรื่องคลิปหลุดของเบียร์ ซึ่งฝนพิมพ์หัวเราะตอบกลับไป ด้านเบียร์ เดอะวอยซ์ ก็ได้ออกมาฟาดกลับว่าอยู่ดีๆมาขำเรื่องนี้ เราไม่เคยรู้จักไปด่าอะไรเขาเสียหายๆเลย อุตส่าห์อัดคลิปให้กำลังใจนะคะ เขาโกรธอะไรเบียร์เหรอคะ เป็นกำลังใจให้นะคะคุณฝน เห็นว่าเป็นคนเซนซิทีฟด้วย จริงๆคลิปนั้นเบียร์ก็ไม่ได้ว่าคุณฝน อย่าเข้าใจผิดนะ งานนี้ฝนมาริสาก็ได้ไลฟ์สดชี้แจงว่าไม่ได้ขำเรื่องคลิปหลุด แต่ขำคอมเมนต์ของเพื่อน ที่คอมเมนต์ว่าอย่างน้อยก็ไม่เคยแย่งผัวใคร ตอนนี้คนเข้าใจผิดไปใหญ่ เขาจงใจแคปแค่คอมเมนต์ตรงนั้นไปแขวน ว่าฝนสนับสนุนเรื่องคลิปหลุดอะไร บอกเลยว่าไม่ใช่ ตอนฝนคอมเมนต์คลิปนั้นไม่ได้ตั้งใจไปคอมเมนต์ตอบคำถามคนนั้นเลย ตั้งใจไปตอบคำถามเพื่อนฝน ที่ขำคือขำคอมเมนต์เพื่อนที่บอกว่าอย่างน้อยก็ไม่เคยแย่งผัวใคร แต่พอคอมเมนต์โดนลบหายไปไม่ถึง 30 วินาที ใครเห็นต่างเขาบล็อกทันที โดยเฉพาะเพื่อนฝน ขอพูดตรงนี้ไม่เคยให้เพื่อนไปรุมด่าใคร เพียงแค่ในคอมเมนต์นั้นเขาลบคอมเมนต์เห็นต่างออก เหลือแต่คอมเมนต์เข้าข้างเขา ส่วนที่ฝนขำไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนั้นเลย อย่าเข้าใจผิด อย่าผิดประเด็น ส่วนคนที่ถามว่าแล้วไปพูดถึงเขาทำไม เมื่อ2 เดือนที่แล้วมีคลิปคอนเทนต์น้องคนนี้พูดเรื่องแบบนี้ มีคน reply คลิปเขาเยอะ เนื่องจากเราเห็นคนทำคลิป react โน่นนี่นั่นอยู่แล้ว ตอนนั้นคลิปนี้เป็นกระแส เพราะดราม่าเยอะมาก เนื่องจากน้องเขาไปตอบกลับด่า เอาคนไปแขวนค่อนข้างเยอะ เราเลยเอามาพูด เจตนาแค่อยาก recap เพราะเคยถูกคนบูลลี่มาเมื่อก่อน การพูดแบบนี้ก็ต้องคิดถึงจิตใจคนโดนบูลลี่ด้วย ไม่มีเจตนาเอามาแขวน คลิปนี้ผ่านมา2 เดือนแล้ว ฝนไม่มีเจตนา ตอนเขาเกิดเรื่องยังพูดกับเพื่อนเลยว่า สงสารเขาที่ต้องเจออะไรแบบนี้ ฝนเป็นผู้หญิงและมีลูกสาว ไม่ได้ชั่วหรือเลวร้ายถึงขั้นไปซ้ำเติมใครในเรื่องแบบนี้ วันนี้ขอปกป้องตัวเอง ใครหลงประเด็นอยู่ก็ช่วยเข้าใจด้วย จะด่าก็ขออย่าเกินไป อย่าถึงครอบครัว ก็งงเหมือนกัน ตอนนั้นเป็นคลิปกระแสใครก็ทำ ทำไมต้องมาเป็นฝนคนเดียว แต่ก็เข้าใจ ฝนก็ขอโทษในส่วนที่ฝนผิดแล้วกัน จากนั้นเบียร์เดอะวอยซ์ก็ได้โพสต์ฟาดสนั่นใน Facebook ส่วนตัว แท้ถลอกหมดแล้ว ถ้าตอบใครต้องขึ้นชื่อคนนั้นจ้ะ อีอี คนชอบบอกว่าเบียร์มั่น อย่างนั้นอย่างนี้ แต่ก็ไม่เคยอัดคลิปตั้งใจพาดพิงใคร เหมือนพวกที่บอกว่าตัวเองไม่มั่นใจนะคะ ทุกคนอย่าไปว่าพี่เขาเลยนะคะ พี่เขาไลฟ์บอกแล้วค่ะว่าเขาผิด เห็นในไลฟ์บอกว่าจะให้คนช่วยทำข่าวแล้วนะคะ อ้าว เริ่มเริ่มเริ่ม ใครทำคลิปบูลลี่ใครนะ งงมาก